สวัสดีทุกคน วันนี้ก็จะมาดูวันสบายๆของเขากัน แปลกใจใช่ไหมล่ะที่ไม่เห็นมา 2 วัน คือจริงๆแล้วที่บ้านมีงาน เดี๋ยวจะเอาเบื้องหลังมาให้ดูนะ จริงๆเบื้องหลังก็ไม่ได้มีอะไรหรอก แต่ว่าวันนี้มาดูเจ้าแมวของเราที่นั่งสบายเหลือเกิน ไอเราก็พยายามเรียกลงมายังไงก็คือไม่ลง แต่ว่าเห็นเพื่อนปีนขึ้นไปจะกินปลากับแม่ ดูสิ เจ้าเสี่ยวฟูก็ไม่ได้มีความพยายาม เออ มีความพยายามเหลือเกินนะ แมวก็จะอ้อมแข้งอ้อมขาแม่อยู่นั่นแหละ เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาอ้อมแล้วเขาจะได้กินไงทุกคน เขาก็เลยจะไปอ้อมแต่แม่ฉันค่ะ ก็คือหนูอายก็จะสวบแต่มือฉันอย่างเดียวเลย ฉันฟ้องแม่นะอายนะ เจ้าเสี่ยวไปเขาก็ฉลาดนะทุกคน เขาก็ไปอ้อมขาแม่ฉันค่ะ เพราะว่าเขารู้ว่าถ้าอ้อมแล้วได้กิน แล้วก็คือต้องมาเปิดอาหาร อาหารก็คือฝาชีคุมอาหารนี่คือใช้รวมกันทั้งคนทั้งแมว โอ้โห เจ้าเสี่ยวฟูเอามือเตะหัวเจ้าเสี่ยวไปเหรอ เป็นไงล่ะ ไม่ได้ธรรมดานะแมวบ้านเราอะ ทุกตัวก็คือกินด้วยความอร็ดอร่อย ที่ไม่เห็นเจ้าเสี่ยวอายเพราะว่าก็คือเขากินข้าวอิ่มแล้ว เขาจะเป็นคนที่ไม่กินจุกกินจิกเหมือนเจ้าพวกนี้ พวกนี้เทให้เท่าไหร่ก็กินไม่พออะ เออ กินได้อีก กินได้เยอะๆเลย กินจนเงินในกระเป๋าจะไม่เหลือแล้ว สูนั้น งานการไม่ทำ มีที่ไหนเปิดรับสมัครแมวมาจะส่งไปทำงานหาเงินเนี่ย ให้มันเลี้ยงตัวเองดูสิ และด้วยความกินไม่ได้เผื่อแผ่ให้ใครเลยนะคะ คือจะกินตัวเอง คือคุณแม่ก็หลีกทางให้คุณลูก แล้วล่าสุดหนูอายก็คงบอกเลขซะแหละทุกคน สงสัยอยากให้ถูกเลข อยากให้ติดแอร์แหละ ดูทรง อันนี้คือเลขอะไร เลข 1 หรือเลข 7 อันนี้คือเราไม่สนับสนุนนะ แต่ถ้าใครซื้อถูกก็แล้วแต่เลย แต่จะให้พูดความจริงมันก็คือขี้มินหม้อที่ติดแขนมันนั่นแหละ ปีวิเวกมานอนอยู่ข้างบนคนเดียวในขณะที่เขากินข้าวอยู่ข้างล่างค่ะ แล้วคุณเสี่ยวเอ๋อก็เข้าไปอยู่ในกระทะพร้อมทอดแล้วค่ะ เหลือแต่น้ำมัน พร้อมที่จะเป็นแมวแดดเดียวหรือยังคะ และดูหน้าตามันไม่เคยเอนจอยกับอะไรเลย ฉันแค่หยอกๆแก ฉันเอาแกไปทอดทำไม ฉันละแพงแกขนาดเลย ตั้งแต่มีลูกมานี่คือหน้าโมโหร้ายเหลือเกินนะแก และล่าสุดแมวก็รำคาญทาสอย่างฉัน ก็เลยหนีลงไปนอนหน้าห้องน้ำค่ะกับลูก แล้วก็จะมีลูกมาเติมสมทบ ก็คือมานอนเฮียงกันรับทราบอยู่ตรงนี้แหละ การกินนี่ก็ว่าจริงจังเลยนะ การนอนนี่คือจริงจังกว่าการกินอีก ดูแต่ละตัวก็คือ ตัวนู้นก็นู้นนอนแลบลิ้นเลยค่ะ ส่วนดูเจ้าเสี่ยวไปก็คือนอนแลบลิ้นค่ะ แม่อยากดึงลิ้นออกมาเหลือเกิน ส่วนนี้ก็คือเป็นพี่น้องที่รักกันมากค่ะ ตกแลงกินข้าวเสร็จแต่ละตัวก็จะมีภารกิจของตัวเอง เมื่อกี้เจ้าเสี่ยวไปเดินผ่านไปสบาย ส่วนนี้ก็คือหนูอายกับเจ้าเสี่ยวฟูค่ะ พากันนอนตรงนี้ ไม่รู้แมวบ้านตัวเองฉลาดหรือว่าฉลาดเกินไป ก็คือเจ้าเสี่ยวอายดูนะ เสี่ยวอายมันนอน คือมันนอนด้วยความยากลำบากมากเลย ทำไมไม่นอนเหมือนเจ้าเสี่ยวฟูล่ะคะ งึดหลายแมวเฮือนข้อยกับการนอนแต่ละตัว ตกซะเนาะอ้ายเอ้ย ไปแล้วนะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ดูหน้ามัน ดูหน้ามัน